สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 20 กันยายนนะคะ คุณได้ 7 ดาบ ส่วนเขาได้ The Empress วันนี้นะคะ อุปสรรคปัญหาเนี่ยอาจจะมีเข้ามานะคะ ทั้งเรื่องของการงานเรื่องส่วนตัว แล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วย ระมัดระวังนะคะคำพูดนะคะ ระวังการใจร้อนนะ อาจจะทำให้เกิดมีปากเสียงได้กับคนรอบข้างนะคะ แฟนได้ไพ่ The Empress ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีไพ่แห่งการประสบความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคง วันนี้เรื่องการงานนะคะ ราบรื่นนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เรื่องความรักความสัมพันธ์มองว่าเขาก็จะเป็นคนรักที่ดีขึ้นนะคะ มีไพ่ You are ready แล้วก็ It is safe for you to love สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนะคะ ในส่วนของความรักเนี่ย สามารถที่จะพูดคุยกันได้ แต่ต้องพูดคุยกันแบบใจเย็นๆนะคะ มันยังปลอดภัยนะคะ ที่จะไปต่อกับคนรักคนนี้คนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ได้มองหาใคร เพราะว่าปัญหารอบๆตัวอาจจะเยอะ แต่ว่ามีโอกาสได้เจอคนที่มีฐานะที่มั่นคง แล้วก็สามารถเป็นคนรักที่ดีได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ